สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดอีกแล้วใน survivalcraft นะ วันนี้ก็ทำตามคำขอนะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าอยากให้พี่อู๊ด จับปลาวาฬเพิ่ม ตอนนี้จับมาอีกหนึ่งตัว <laughs> นี่ มาหาไกลมาก เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ นี่ทุบมันก่อนมันจะได้ตามเรามา สิ่งที่สำคัญในการจับปลาวาฬก็คือเข็มทิศนะท่านผู้ชมต้องมีเข็มทิศไม่งั้นหลงแน่ๆนะท่านผู้ชม โอเคเนาะ ปลาวาฬไม่มีไข่นะน้องๆบอกว่า ไข่ปลาวาฬอยู่ไหนมันไม่มีไข่ ตอนนี้เรากำลังจะต้อนมันเข้ามายัง บ่อปลาวาฬของเรา โอ้โหดูสิ เฮ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไกลยังไกลถึงยัง นี่ทุบอีกสักทีหนึ่ง แต่ระวังมันเจ็บนะฮะไม่เป็นไรใช้มือเปล่ามัน damage มันแค่หนึ่งเองนะท่านผู้ชม ไม่สะทกสะท้านปลาวาฬมาก มาตามมาตามมา โอ้โหมาไกลนะมาไกลเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่ตามมาสิตามมาเลยตามมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะกลับแล้วมันจะกลับแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ อ้าวใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วท่านผู้ชม โอ้ เอานะ ตอนนี้ใกล้ถึงบ่อปลาวาฬแล้วเรากำลังจะต้อนปลาวาฬเข้าบ่อเป็นตัวที่3นะเรามีปลาวาฬอยู่2ตัวปลาวาฬเพชฌฆาต ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่3ดูซิว่าจะต้อนเข้าบ่อได้หรือไม่ มาลุ้นกันดีกว่า นะท่านผู้ชม ได้ป่ะได้ป่ะ อ้าวเราได้ยินเสียงนกแล้วแปลว่าใกล้ถึงฝั่งเฮ้ยถึงแล้ว หนูนะอยู่ไหนอยู่ไหน ตามมาเลยครับไอ้หนู อยู่ไหนวะ ดูก่อน เฮ้ยผิด เฮ้ยปลาวาฬปลาวาฬหาย ท่านผู้ชม น้องปลาหายมองดูก่อน น้องปลาน้องปลาไปไหน เฮ้ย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  เฮ้ย ท่านผู้ชม โหถ้าหายแล้ว เสียดายแย่เลยนะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มันหลบอยู่ตรงไหน ใครตาดีช่วยมองหน่อยช่วยดูหน่อยช่วยบอกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ใต้ ฐานทัพหรือเปล่าวะ ตอนนี้ตามหาปลาวาฬฮะ โอ้นก โอ้โห เอ้าเฮ้ยโผล่มานี่แล้วท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชมครับปลาวาฬโผล่มานี่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเราจะต้อนมัน เข้ามาในบ่อนี้ได้ไหมเดี๋ยวก่อน เราจะต้อนมันเข้ามาในบ่อปลาวาฬยังไงเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราขอ เจาะรูก่อนท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เจาะรูก่อนนะท่านผู้ชมฮะ นี่ เอาละ นี่เฮ้ยอย่าออกไปนะเว้ย อย่าออกไปนะจ๊ะเดี๋ยวขอต้อนปลาวาฬก่อน โอ้โห เอาเฮ้ย สงสัยมันอยู่ใต้ฐานทัพอยู่ใต้ร้านอาหารแน่นอน ดูสิ ท่านผู้ชม ตามหาปลาวาฬก่อนเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้นี่นะ มองหาก่อน โอ้โห ตอนนี้ตามหาปลาวาฬฮะ ปลาวาฬหาย โอ้ โห ท่านผู้ชม จุดนี้จุดที่จะเข้าไปนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มองมุมกว้าง ใครเห็นบ้าง โอ้โห เดี๋ยวก่อน เอาเหยื่อล่อเหยื่อล่อ มันจะได้กินเหยื่อเปล่า ถ้ามันอยู่ใต้ร้านอาหาร มันจะต้องออกมากินเหยื่อ ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมนะออกมาแล้ว โอเค นะเรารู้ตำแหน่งมาแล้วนะ ไป เดี๋ยวพามันเข้าบ่อ ตามมาเลย โอ้โห แม่ นี่ ให้มันตามมา ตามมา หูต้อนปลาวาฬเข้าบ่อนะฮะตอนนี้ มันเลยมันเลย ดูสิใช่ไหมโอเคใช่ละ โอ้โหโห โอเคมาตรงนี้มาตรงนี้ นี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาได้เปล่า เย้ท่านผู้ชมสำเร็จนะสำเร็จแล้วปลาวาฬตัวที่3เดี๋ยวเรารีบปิดก่อนรีบปิดก่อน โอ้โห โอ้โห ว้าว แม่กว่าจะเจอนะฮะ โอ้ยผิด โอ้ตอนนี้เรามีปลาวาฬอยู่3ตัวแล้วนะท่านผู้ชม ปลาวาฬเพชฌฆาตตามคำขอที่น้องๆท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้จับปลาวาฬเพิ่มตอนนี้เพิ่มมาแล้ว แล้วก็อยากขอปรับปรุงนะฮะบ่อปลาวาฬเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมข้างล่างมันลึกและมันทึบมากเดี๋ยวเราขอทำพื้นใหม่ดีกว่าเดี๋ยวนะท่านผู้ชม ทำพื้นใหม่ ให้มันดูสวยๆหน่อย จะได้เห็นแบบว่าเห็นปลาวาฬนะท่านผู้ชม อุ้ยเกือบจะไม่เจอปลาวาฬซะแล้วนะกว่าจะเจอ มันหลบอยู่ใต้ร้านอาหารของเรานี่เอง เดี๋ยวทำพื้นก่อน ทำพื้นใหม่นะมันจะได้แบบ เห็นปลาวาฬชัดๆใช่ไหม โอ้โห ว้าว สุดยอดเลยเรา นึกว่าจะไม่เจอปลาวาฬซะแล้วนึกว่ามันหนีกลับไปแล้ว อุตส่าห์หามายากเย็น สุดท้ายมันก็ หลงกลเราเราเอาเหยื่อล่อมันมันก็ออกมาฮ่าฮ่าสุดยอดไหมเดี๋ยวก่อนนะฮะ โอ้เห็นไหม เห็นไหมชัดเจนขึ้นมองเห็นปลาวาฬชัดขึ้นนะท่านผู้ชมโอเคทำพื้นก่อน ทำพื้นบ่อปลา เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นปลานะ ปึ๊บปึ๊บ ว้าว โห บ่อมันใหญ่นะ น้องๆบอกว่าบ่อเล็กได้ไงวะ พี่อู๊ดบ่อมันก็ใหญ่นะเนี่ย โอ้โห ก่อนนะ เดี๋ยวกลัวปลาวาฬจะตกลงไปข้างล่าง <laughs> อยู่ใต้พื้นซวยเลย รีบปิดเร็วๆ โอ้โห ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้กับพี่อู๊ดนะฮะช่วยกดด้วยน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่อู๊ดทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะโอ้โห บางคนบอกว่าอยากให้สร้าง ตู้ปลาที่เป็นกระจกลองสร้างนะฮะมันมองไม่ค่อยเห็นปลา จริงๆนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ล้อเล่นนะ มองไม่ค่อยเห็นเลย ก็เลยไม่สร้างดีกว่า บ่อปลาที่เป็นกระจกนะฮะ ตู้ปลาเนาะ เอานะตอนนี้ก็จับปลาวาฬ เพิ่มมาแล้วนะตอนนี้ เป็นตัวที่3ตอนนี้ขอปรับปรุงพื้น ของบ่อปลาก่อน อันนี้ที่แสดงโชว์ปลาวาฬนะฮะท่านผู้ชม รีบปิดก่อน ก่อนที่ปลาวาฬมันจะมุดลงไปใต้ล่าง ดูซิว่า มันจะเห็นปลาวาฬชัดเจนไหม โอ้โห อันนี้คือการต้อนปลาวาฬเข้ามาในบ่อก็ยากเย็นมากเลยนะ สิ่งที่สำคัญก็คือเข็มทิศต้องมีไม่งั้นหลงแน่ๆ กลับบ้านไม่ถูกนะ เข็มทิศนั้นมันจะชี้มายังตำแหน่งที่เราเคยนอนครั้งสุดท้ายนะท่านผู้ชม เมื่อกี้พี่อู๊ดก็ได้ไปนอนที่บ้านที่สร้างมาใหม่ เป็นรีสอร์ทนะฮะ มันก็เลยชี้ไปตำแหน่งนั้นนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นถ้าใครไปไกลๆแล้ว หลงก็ให้ใช้เข็มทิศนะฮะท่านผู้ชม อันนี้เป็นโหมด อมตะหรือว่าครีเอทีฟนะ ก็เลยสร้างอะไรได้ง่ายหน่อย แต่ถ้าโหมดเอาชีวิตรอดสร้างยากมากๆ ใครต้องการชมโหมดเอาชีวิตรอดก็ไปอีกช่องหนึ่งนะฮะ ตามลิงก์นี่เอง ชื่อว่าช่องจุ๊บทีวีนะ โหมดเอาชีวิตรอด โอ้มีสาหร่ายด้วยเสียดายสาหร่ายไว้ เอาสาหร่าย ไว้บ้างไหม เหลือไว้บ้าง เพื่อความสวยงาม ถ้าไม่มีสาหร่ายเลยมันจะไม่สวย เดี๋ยวขอปิด พื้นจุดอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาให้เห็นสาหร่ายแบบลำไรเนาะ ให้มันเป็นธรรมชาติบ้าง ถ้าไม่มีสาหร่ายเลยมันก็จะดูแบบว่า มันล้นๆเกินไป เดี๋ยวขอปิด พื้นส่วนอื่นก่อนนะครับ โอ้ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ สวยไหมสวยไหม นี่ไง แค่นี้ก็ดูสวยแล้วนะ ให้มันมีธรรมชาติบ้าง มีทรายมีสาหร่ายบ้างนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นเห็นไหมเห็นปลาวาฬเลยข้างบน มองเห็นข้างล่างชัดเจนเห็นไหม ปลาวาฬ3ตัว ตอนแรกมองไม่ค่อยเห็นนะ ตอนนี้มองเห็นแล้ว เห็นไหมปลาวาฬ3ตัว โอ้โห กว่าจะต้อนเข้ามาที่บ่อได้ก็ใช้เวลายากเย็นเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องมีการต้อนปลาวาฬเข้ามาในบ่อเพิ่มนะฮะ ส่วนใครจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ นี่ครั้งที่แล้วก็เป็น อะไรนะฮะ นี่สไลเดอร์ปลาใช่ไหม <laughs> สไลเดอร์ปลา โอเค ใครยังไม่เห็นกลับไปดูคลิปนะฮะ อ่ะ อยากดูอีกรอบก็ได้ สไลเดอร์ปลา อยากดูไหม สำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะโชว์หน่อย เข้าไปใกล้หน่อย นี่ สไลเดอร์ปลามาแล้ว มาแล้ว ไป ฉลาม ฉลาม ฉลามหัวบาก ฉลามหัวบากขึ้นไปก่อนเลยนี่เห็นไหมสไลเดอร์ปลาเมื่อคลิปที่แล้วเห็นไหม จริงๆแล้วมันก็ ที่มันขึ้นไปเพราะมันได้กลิ่นอาหารนะ นั่นก็คือเนื้อเน่านั่นเองเห็นไหมขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเห็นยังเห็นยังนั่นไงขึ้นไปแล้วนะโอเค สำหรับวันนี้ก็ ทำตามที่น้องๆต้องการก็คือ จับปลาวาฬมาเพิ่มนะครับจับปลาวาฬมาเพิ่มก็เพิ่มแล้วตัวที่3เห็นไหม ตัวที่3เลย บางคนก็บอกว่าอยากให้ทำจุดให้อาหารปลาหน่อยบางคนก็อยากให้ทำบ่อปลาที่มันใหญ่กว่านี้นะ อาจจะเป็นบ่อปลาฉลามก็ได้ใช่ไหมเอาฉลามทุกสายพันธุ์เลย มาไว้รวมกันนะโอเคโอกาสหน้าเดี๋ยวดูก่อนบางคนก็บอกว่าอยากให้ทำโรงพยาบาลใช่ไหมบางคนก็อยากให้ทำเครื่องบินรบอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ก็พยายามทำให้ได้ทุกอย่างก็แล้วกันสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย